การ control ความคิดคือความสามารถในการสังเกต เลือกและปรับทิศทางของความคิดและอารมณ์ของตัวเองอย่างตั้งใจ เพื่อให้สอดคล้องกับพลังงานและผลลัพธ์ที่ต้องการ วิธีที่จะ control คลื่นความคิดของเราแบบง่ายๆนะคะ ข้อที่ 1 ให้สังเกตก่อนว่าคลื่นนั้นเป็นแบบไหน ลองหยุดสักครู่แล้วถามตัวเองว่าความคิดตอนนี้วุ่นวายหรือสงบ หนักหรือเบา เป็นเรื่องที่สร้างสรรค์หรือซ้ำเติม แค่เห็นให้ชัด คลื่นก็เริ่มนิ่งลงแล้วค่ะ ข้อที่ 2 หยุดส่งคลื่นพลังลบด้วยการเปลี่ยนมุมโฟกัสทันที ถ้ารู้สึกว่าความคิดของเรากำลังฟุ้งไปในทางลบ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธ วิตกกังวล หรือว่าท้อแท้ ให้เบี่ยงโฟกัสไปยังสิ่งที่ง่ายๆ และเป็นกลาง เช่น มองสิ่งสวยงาม ฟังเสียงธรรมชาติ หรือแค่หายใจลึกๆ 3 ครั้ง ข้อที่ 3 ตั้งใจสร้างคลื่นใหม่ขึ้นมาเอง ไม่ต้องรอให้รู้สึกดีก่อนก็ได้ เลือกความรู้สึกที่อยากส่งออกไป แล้วพูดกับตัวเองสั้นๆว่า ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุข สบายใจ หรือว่าฉันขอให้สิ่งดีๆ เข้ามาหาฉันในวันนี้ แล้วจินตนาการว่าคลื่นรอบตัวเปลี่ยนไปตามนั้น ข้อที่ 4 ทำซ้ำจนกลายเป็นธรรมชาติ การที่เรา control คลื่นความคิดนั้นไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการฝึกสติ ยิ่งเราฝึกสังเกตและปรับคลื่นบ่อยๆ สนามพลังจะค่อยๆ คงที่ และจะกลายเป็นลักษณะธรรมชาติของตัวเราเอง อย่าลืมว่าความคิดคือต้นทางของคลื่นพลังงาน ถ้าเราเลือกได้ว่าจะคิดแบบไหน เราเองก็จะสามารถกำหนดคลื่นรอบตัวได้ เพราะโลกภายนอกก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับเข้ามาเสมอ